นะรู้ไหมว่าปีหน้าเนี่ยตั้งแต่1กุมภาพันธ์เป็นต้นไปจนถึง31มีนาคมเนี่ยรัฐเนี่ยเขาห้ามเผาบนพื้นที่เกษตรใครเผาเนี่ยเขาจะตัดสิทธิ์การช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นโครงการอะไรของรัฐต่างๆเขาจะตัดสิทธิ์เราเลย
โอ้มันก็เราทำนาลำบากอะเราลูกชาวนาเคยเผาเคยอะไรเราก็รู้อยู่
อืม อ่าฮะ
ห้ามปีที่แล้วเราก็ไม่ทำแต่ห้ามเลยอะมันยากอะมันทำยากต้นทุนสูงอีกเราต้องไปซื้อยามาหมักมาอะไรอีกเนี่ย
อืม อ่า ครับแล้วราคาข้าวก็อย่างนี้อีก
ใช่
ไปเพิ่มต้นทุนให้เราอีก
ใช่
แล้วเขามีหน่วยงานอะไรเข้ามาบอกเราหรือยังว่าฟางเนี่ยเดี๋ยวฉันจะทำให้นะอย่างนั้นอย่างนี้
ไม่เคยมีสักที
ไม่มีคือห้ามเราอย่างเดียว
ใช่
ห้ามอย่างเดียวแต่ไม่บอกว่าวิธีการให้เราเอาไปยังไง
ใช่หรือว่าจะมาอัดให้อะไรให้
อืม อืม
เราก็ยินดีที่ไม่ได้ตังค์ให้
ให้ไหม ให้ฟรีเลย
ให้ฟรี
เออ
จริงก็โทษว่าชาวนาชาวเนื้อ4
ยังไง
เดือนได้เผาครั้งหนึ่งแต่โรงงานตรงนี้สิ
อืม อืม
ควันโขมงไม่มีใครห้ามโรงงานหยุดได้เลย
อืมก็ปล่อยทุกวันนะ
เนี่ยมันลำบากยิ่งกับอะไรดีเลยน้ำท่วมทิ้ง